ดีค่ะ
สวัสดีครับ ปุ๋ยเคมีธาตุอาหารรอง ตรานกนางนวลครับ วันนี้เราลงพื้นที่อำเภอโนนสุวรรณจังหวัดบุรีรัมย์ครับ มาพบกับเจ้าของสวนทุเรียนครับ เจ้าของทุเรียนต้นนี้ที่เห็นว่าสมบูรณ์นะครับ มาพบกับเจ้าของสวนครับ
สวัสดีค่ะลำดวนสามเณรค่ะ เป็นเจ้าของสวน
ครับทุเรียนต้นนี้อายุเท่าไหร่ครับ
ปลูก ปีสามเดือนค่ะ
หนึ่งปีสามเดือน
จ้ะ
นะครับ เริ่มใช้ปุ๋ยเคมีธาตุอาหารรองตรานกนางนวลเนี่ยเริ่มใช้
ตั้งแต่ต้นทุเรียนได้ห้าเดือนถึงหกเดือนแล้วก็ใส่ปุ๋ยมาเลย
อ๋อห้าเดือนก็ใส่ปุ๋ยตัวนี้เลย
ค่ะ
นะครับ ใส่แล้วชอบไหมครับ
ชอบค่ะ
สมบูรณ์ไหม
สมบูรณ์ใบไม่แห้ง
กล้องเข้ามาใกล้ๆเข้ามาใกล้ๆนะครับ ผมจะให้ดูลักษณะของ
ปลายใบไม่แห้ง
ปลายใบไม่แห้งนะครับ
ถ้าใส่ปุ๋ยเคมีปลายใบจะแห้งมาครึ่งหนึ่งเนี่ย
มาดูขนาดของใบนะครับ นี่ครับผมเอาขวดของเครื่องดื่มสปอนเซอร์นะครับ มาเทียบนี่ครับ นี่คือขนาดของใบนะฮะ
ใส่แต่ปุ๋ยอย่างเดียว
และดูการแตกยอดนะครับ แตกยอดของต้นทุเรียนนะครับ นอกจากทุเรียนแล้วพี่นางใส่อะไรบ้างครับ
ใส่ละกอ
ใส่มะละกอ
ค่ะ
นะครับ แล้วก็ใส่สวนยาง
ส่วนยางก็ใส่ค่ะ
ถูกต้องไหม ก็คือเรียกได้ว่าปุ๋ยมันดีนะอยากจะใส่ทุกอย่างเลยถูกต้องไหมครับ
ค่ะ
ประทับใจไหมครับ
ถูกใจใส่อย่างเดียวพอ
ประทับใจ อ๋อแล้วสั่งมานี่สั่งมามากน้อยแค่ไหนครับปุ๋ย
ก็สั่งมาเยอะ
ครับ
งวดล่าสุดสั่งมาสิบล้อหนึ่ง
สั่งมาหนึ่งคันรถสิบล้อเลยแสดงว่าประทับใจมาก
ค่ะ ค่ะ
ครับ อยากจะแนะนำคนอื่นๆว่ายังไงบ้างครับ ลองลองบอกเลย
ถ้าอยากเขียวๆสวยๆแบบนี้ต้องใส่นกนางนวลค่ะ
อ๋อนกนางนวลเท่านั้น
ค่ะ
ครับ โอเคครับ นี่คือผลงานของปุ๋ยเคมีธาตุอาหารรองตรานกนางนวลที่อำเภอโนนสุวรรณจังหวัดบุรีรัมย์ครับ
นวลค่ะ
สวัสดีครับ
ถ้าอยากใครอยากกินทุเรียน